ตำนานคนดัง
เรียกได้ว่าประวัติไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม เปิดโฉมหน้าคุณแม่ของคุณเชอรี่เข็มอัปสรที่เป็นถึงเชื้อพระวงศ์เจ้าผู้ครองนครน่านค่ะ ในวงการบันเทิงไทยมีดารามากมายหลายคนนะคะที่สืบทอดเชื้อเจ้า แต่ไม่เคยแสดงตัวค่ะ ซึ่งหลายๆ คนคงทราบดีว่าหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนางเอกชื่อดังอย่างคุณเชอรี่เข็มอัปสรแต่หลายๆ คนคงจะยังไม่เคยเห็นโฉมหน้า ต้นแบบโครงหน้าสวยแบบสาวไทยชั้นสูงอย่างคุณแม่ของสาวเชอรี่อย่างแน่นอนใช่ไหมคะสำหรับประวัติของเธอค่ะ เข็มอัปสรสิริสุขะ เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2523 ชื่อเล่นว่าเชอรี่ค่ะ เป็นนักแสดงชาวไทย ผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิงสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องสตางค์ในปี 2543 ค่ะ และเป็นผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเมื่อครั้งที่ 13 ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องกระทิงในปี 2559 ค่ะเชอรี่เข็มอัปสรนะคะเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของพลโทยุทธนาสิริสุขะ กับเจ้านิรมิตสิริสุขะ ซึ่งสกุลเดิมก็คือมหาวงศนันท์ค่ะ มีพี่ชายคือพันตำรวจเอกทรงโปรดสิริสุขะ และพี่สาวค่ะ รามาวดีนาคฉัตรีนะคะ โดยคุณเชอรี่นะคะสืบเชื้อสายมาจากเจ้านายฝ่ายเหนือค่ะ เนื่องจากมารดานะคะก็คือเจ้านิรมิตเป็นธิดาของเจ้าคำนบมหาวงศนันท์และเจ้าบุญตุ้มมหาวงศนันท์สกุลเดิมก็คือณน่านค่ะ ส่วนบิดาของเจ้าบุญตุ้มก็คือเจ้าอุปราชสิทธิสารนาน่าน ซึ่งเป็นโอรสในเจ้าอนันตวรฤทธิเดชเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ 62 ค่ะ ส่วนเจ้าคำนบนั้นนะคะเป็นหลานเจ้าหลวงมหาวงศ์เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ 61 ค่ะ คุณเชอรี่นะคะเธอเริ่มต้นเรียนหนังสือในชั้นอนุบาลที่โรงเรียนจิตรลดาระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ เรียนที่โรงเรียนอุดมศึกษา ระดับมัธยมค่ะ เรียนที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสังคมวิทยา และมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ และหลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมคุณปอจันจิราที่มาสารนะคะ เจ้าของบริษัทโมเดลลิ่งทาบทามเธอเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเมื่อตอนอายุ 17 ปีค่ะ งานชิ้นแรกก็คือโฆษณา Oil of Olay ต่อมานะคะบริษัทยูมาจำกัดได้ติดต่อให้เล่นละครเรื่องแรกก็คือเรื่องโปลิสจับขโมยทางช่อง 3 ในปี 2539 คุณเชอรี่นะคะเปิดกิจการร้านเสื้อผ้าคาวไนท์ที่ห้างสรรพสินค้าเกสรพลาซ่า เพกาว เซ็นทรัลเวิลด์และสยามพารากอน และบริษัทออร์แกไนซ์ด้วยค่ะ ถึงแม้จะไม่มีผลงานการแสดงของคุณเชอรี่เข็มอัปสรปรากฏบนหน้าจอแก้ว แต่ยังคงปรากฏตัวสู่สายตาประชาชนในวงการแฟชั่นอยู่เนืองๆค่ะ ในปี 2559 ถึงปี 2560 คุณเชอรี่นะคะได้รับคัดเลือกจากแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกอย่างเกอแลงให้เป็น The First Imperial Woman of Guerlain Thailand ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็น brand ambassador คนแรกของเกอแลงในประเทศไทย ปัจจุบันนะคะคุณเชอรี่ให้เวลาส่วนใหญ่กับการทำงานเพื่อสังคมค่ะ โดยเฉพาะการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เมื่อปี 2558 นะคะคุณเชอรี่ได้รวมตัวกับเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการค่ะตั้งกลุ่ม Little Help เพื่อช่วยสังคมทางด้านต่างๆนะล่าสุดในปี 2562 ค่ะคุณเชอรี่ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจในด้านสิ่งแวดล้อมและเริ่มต้นโครงการใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมกับครูลูกกอล์ฟค่ะรวมไปถึงกลุ่มเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะจัดทำโครงการ Little Big Green ค่ะภายใต้แนวคิด As Green as You Can เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะสร้างความตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันและแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นค่ะโดยคุณเชอรี่ค่ะได้เคยโพสต์ภาพคุณแม่กับตัวเองนะคะพร้อมแคปชั่นว่ามีรุ่นน้องส่งมาให้ดูเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีความคล้ายคุณแม่เหมือนกันขอบคุณนะคะที่ทำรูปให้ขอบคุณที่เขียนถึงและขอบคุณทุกๆความคิดเห็นด้วยค่ะท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าคุณเชอรี่เธอได้โครงหน้าที่สวยแบบหญิงไทยชั้นสูงมาจากคุณแม่ของเธอนี่เองค่ะ